3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งมา reaction เพลงนะครับตามคำขอนะครับรู้สึกว่าเพลงนี้น่าถูกใจกับคุณหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเพลงของยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับและคุณหนึ่งชอบมากเลยเพราะชอบในแนว ตลกตลกนะเขาว่าชื่อว่า PRIMKUNG นะครับรู้สึกว่าเป็นเพลง cover นะ เขาเรียกว่าตายทั้งเป็นแล้วพิมพ์ว่า PRIMKUNG คนหนึ่งก็เลยพิมพ์ไปดูก็เห็นชื่อนี้ขึ้นมาว่าตายทั้งเป็น PRIMKUNG แบบแนว cover น่าจะเป็นเพลงนี้แหละน่าจะใช่นะ อยากให้ของแจ้ ดนุพลแก้วกาญจน์นะครับ เดี๋ยวก็มาลองฟังดูเนาะเพราะคนหนึ่งต้อง ผมว่ามันต้องสนุกอะต้องมีความ ฮาด้วยอะนะเพลงนี้นะฮะเพราะว่าในตัวตนของยูทูบเบอร์PRIMKUNG คนนี้เป็นสายฮาๆแล้วนะฮะ เขาหาคลิปตลกๆนะครับสนุกๆนะครับเขาเรียกว่า อะไรนะ แซ่บแซ่บแป๊บอะไรนะ อะไรสักอย่างเนี่ยนะคุณหนึ่งไม่ได้ดูนานละแต่ตอนนี้คุณหนึ่งแต่คุณหนึ่งชอบมากเลย เราจะว่าเฉียบเฉียบอะไรนะ อยากทำเหมือนแนวPRIMKUNGบ้างเหมือนกัน นะครับ โอเคไม่ให้เสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้เลยตายทั้งเป็นของ แจ้ดนุพลแก้วกาญจน์ใน cover by PRIMKUNG นะครับ นะพร้อม เอาไปฟังกันเลยเนาะพร้อมไป อีอ่ะ ดูเหมือนเท่มากเลย ดูหน้าตาตั้งใจมากนะ
ขึ้นยังวะ อ๋อยัง
<laughs> ยัง ผมว่าต้องหา
ขึ้นสักที
<laughs> สักที
intro นานมาก
มีโทษนะเร่งด้วย
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจลมละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเฉาตายทั้งเป็น
ตรงนี้อ่านหรือเปล่าเนี่ย
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นาน
โอ้โห
หัวใจคงจะโดนถ่านไฟลากเผาแหลกลานนอนไม่เกียมตายทั้งเป็น
ตอนนี้เหรอร้องเพลงก็เหรอ
ถ้าหากจะทิ้งกันไป ชานิดนักรอวันให้ฉันนั้นตายสักก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไหร่จะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป
โอ้โห ตกลงให้คุณหนึ่งเล่นชอบเพลงนี้นะ ทำหน้าตาจริงร้องเพลงด้วยเนี่ย เป็นเพลงที่คุณหนึ่ง ไม่ได้ดูอะไรบ้างมาดูความฮาดูแบบจะร้องดีหรือเปล่าแล้วแหละอ่ะ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเฉาตายทางเป็น
คือแนวของปิมคุงแหละตรงเนี้ย เออ เออ นี่คุณหนึ่งเคยฟังเพลงนี้
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟลากเผาแลกลานนอนไม่เกียมตายทั้งเป็น
เออ ร้องแนวนี้ไปเนี่ย โอ้คนดู800,000เลยนะ เออ ร้องเพลงเพี้ยนๆนี่ดีไหมเนี่ย ตั้งใจร้องมากปิมคุง นี่
ตายทางเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟลากเผาแหลกลานนอนไม่เกี้ยมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ชานิดนักรอวันให้ฉันนั้นตายสักก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไหรจะไปพบใคร
โอ้โห อืม
ไม่วอน
อืม
วันนี้เธออย่าเพิ่งไป
inner มาเต็ม <laughs> อืม ไม่ธรรมดาเนี่ย ไหว้ด้วย เออ
งึกเป็นไก่เลยสัตว์
เป็นไก่ ต้องทำได้นะ เฉียบเฉียบนี่ <laughs> ใช่ไหมเพลงนี้ของปิมคุงนะฮะโอ้ตายทั้งเป็น นี่ใช่ไหมที่อยากให้คุณหนึ่งมา reaction เพลงนี้ ก็ได้แนวนี้อีกหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะฮะ ชอบมากเพราะว่าคนหนึ่งติดตามปิมคุงอยู่นะครับชอบดูความ เวลาเราเครียดอะชอบ ในแนวขำๆหัวเราะนะฮะบางครั้งก็ ขำไม่ขำไม่รู้อะเอาคลิปมาบางครั้งแบบคลิปไหนที่สนุกก็แกจะเฉียบเฉียบอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะ โอ้โห ดีมากๆเลย ไม่รู้เลยเนี่ยว่าPRIMKUNGร้องเพลงนะฮะ แต่เป็นเพลง cover นะครับ ไม่ธรรมดา 800,000 เลยนะ ร้องแต่วันที่ 26 เมษายนนะครับ ประมาณ 1 เดือนพอดีนะวันนี้คุณหนึ่งถ่ายวันที่ 27 นะฮะ ก็ 1 เดือนกับ 1 วัน โอ้ 800,000 คุณหนึ่งร้องจะถึงขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยถ้าคุณหนึ่งร้องเอาง่ายๆ คุณหนึ่งร้องได้ทำนองเป็นจังหวะดีกว่าPRIMKUNGแหละอะนะแต่ดูยอดวิวนะ จะถึงหมื่นหรือเปล่าไม่รู้ 1,000 ไม่รู้นะฮะอันนี้เห็นไหมนะPRIMKUNGร้องเพลง สุดยอดมากเต็มที่ของPRIMKUNGแล้วนะเนี่ยนะตายทั้งเป็นของแจ้ดนุพลแก้วกาญจน์นะครับ เยี่ยมมากเลยPRIMKUNGรอเพลงต่อไปอีกเพลงหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนแนะนำเพลงเข้ามาตาม ใต้คลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกัน ใน EP ใน reaction เพลงต่อไปนะครับ ในช่วงคุณหนึ่ง นะ reaction นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหนึ่งในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ ก็เราก็จะปามาสนุกกันอย่างนี้แหละนะครับ มา reaction กันนะครับ กับทุกเพลงที่ดังๆ เป็นกระแสบ้างสนุกบ้าง นะครับ ก็ จะ reaction ให้ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้แล้วกัน เจอกัน EP ต่อไปกับ reaction กับคุณหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ